Invincible.
สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fixink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีตะลอนเที่ยวไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไปส่งเครื่อง Sublimation นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาดูเครื่องแล้วก็ใช้งานด่วนนะครับพรุ่งนี้ลูกค้าบอกว่าพรุ่งนี้ส่งได้ไหมนะครับ เราก็จัดเลยส่งพอดีเป๊ะนะครับ
ไม่ได้เจอกันนานสำหรับตะลอนเที่ยวนะครับ ช่างอาร์ตก็ค่อยๆทยอยลงนะครับ ที่เราถ่ายไว้นะครับ
ครับผม
เนื่องจากคลิปเราเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ด้านแนะนำสินค้านะครับ เราพยายามทำให้หลากหลายนะครับ ลูกค้าถามอะไรมา เช่น เมื่อวานเราลงไปล่าสุดก็วิธีตั้งหัวพิมพ์งานซับที่เราไปส่งเนี่ยครับก็คือมีลูกค้าที่ลำปางถามมาแล้วก็จัดทำให้เลยนะครับ
อืม
อะไรที่ลูกค้าอยากรู้นะครับ และมันสามารถทำด้วยลูกค้าเองได้ไม่เสี่ยงต่อการเสีย
อืม
นะครับ เรายินดีทำให้เราไม่หวงความรู้นะครับ แต่ว่าอย่างลูกค้าบางท่านบอกวิธีอัดน้ำยาที่หัวพิมพ์อย่างเงี้ย
เสี่ยง
มีไหมเราไม่ทำเพราะว่ามันเสี่ยง มันต้องใช้น้ำหนักนิดเดียวครับ ถ้าอัดแรงไปเนี่ยมันจะเกิดอาการหัวทะลุหรือเสียหรือช็อตไปยันบอร์ดอะไรพวกนี้มีลูกค้าเยอะนะครับ ที่ลองล้างครับแล้วก็ลามไปยันบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ หัวพิมพ์เสียนะครับหัวพิมพ์ช็อตเนี่ยทำให้บอร์ดช็อตได้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเนี่ยเราก็เลยจะไม่ทำให้และจะอธิบายนะครับ ก็คือเราสามารถลองเองได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังในการแก้บางอย่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจากเสียนิดนึงนะครับ
อืม กลายเป็นยาวเลย
แค่อัดน้ำยาหน่อยๆอะไรเงี้ยหาย แต่ว่าอาจจะเยอะกว่าบานปลายนะครับ แต่ว่าในความรู้ทุกๆอย่างนะครับ เราก็ต้องกรองหน่อย
ใช่ครับ อาจจะเป็น guideline เฉยๆนะครับลูกค้าก็ต้อง
ใช่เป็น guideline แต่เราต้องคือสุดท้ายแล้วเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขาสื่อข้อควรระวังอะไรพวกนี้ครับยังว่าแต่ลูกค้าเลยครับ เราเองที่ซ่อมมานานเนี่ยบางครั้งยังมีพลาดนะครับ
ยังพลาดได้เลย
ครับก็คืออัดแรงไปมันจะทะลุนั่นเองแต่ส่วนมากแล้วถ้าหัวไม่ไอรุ่น F3 F8 อะไรพวกนี้นะครับก็คือถ้าเราอัดถ้าเราล้างหัวพิมพ์ต่อเนื่องนะครับหมายถึงว่าล้างแล้วล้างที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4บ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสทะลุอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ระวังหน่อยนะครับสำหรับนี้เราไปส่งตัว1.80 เมตรนะครับ1หัวนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยเครื่องซับเนี่ยเราจะมีหลายตัวนะครับก็คือ1หัวเนี่ยจะมีด้วยกันก็คือหัว DX11 กับหัว I 3002นะครับหัว
อืม
DX11 เนี่ยจะถูกหน่อยประมาณ 8-9 พันนะครับถ้าหัวเทียบเท่าหรือหัวมือ2เนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทแต่ไม่แนะนำให้ซื้อหัวเทียบเท่านะครับคราวนี้ถ้าเป็น I 3002ก็ส่วนมากก็จะเป็นหัวแท้นะครับหัวใหม่นะครับหัว
ราคา
30,000 กว่านะครับ
อืม
37,000 38,000นะครับมีหลายราคามีหลายเกรดนะครับก็ต้องเลือกดูกันหน่อยนึงแต่หัวทนนะครับแต่ว่าความเร็วก็จะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
พอๆกัน
30 ได้มั้งเร็วกว่านิดนึง
เร็วกว่านิดนึงนะครับที่เคยใช้
เร็วกว่านิดนึงเพราะว่าหัวมันใหญ่กว่าและทนจริงๆยอมรับว่าทนนะครับแต่ว่าด้วยหัวที่แพงขึ้นเกือบเท่าไหร่เกือบ4เท่านะเพราะฉะนั้นเครื่องมันก็เลยแพงขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มไปอีกแบบ2หัว4หัวอะไรพวกนี้นะครับสำหรับงานปริมาณมากๆนั่นเองครับ
ใช่ พิมพ์เร็วๆ
อันนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อตัวเครื่องรีดใช่ไหมเขามีอยู่แล้วลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ
ใช่เป็น เป็นทำงานเกี่ยวกับผ้ายันไม่ได้ทำกับพวกเสื้อกีฬาปกติที่ลูกค้าสั่งเครื่องรีดเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับเสื้อกีฬาด้วยก็คือครบชุดเลยปริ้นปุ๊บรีดแต่อันนี้ทำเกี่ยวกับผ้ายันก็คือสามารถตัดเป็นชิ้นครับตัดเป็นชิ้นแล้วก็นำไปรีด
เลยใช้แบบปั๊มลมนะครับก็คือไม่ได้ใช้แบบโลนั่นเองถ้าทำแบบโลจะเป็นผ้าแบบม้วนถ้าเป็นเครื่องรีดโลนะครับก็จะเหมาะผ้าแบบม้วนไม่เหมาะกับเป็นชิ้นนะครับถ้าผ้าเป็นชิ้นก็คือแบบปั๊มลมดีกว่านะครับแบบกด
อ่า ลองพี่
ลงมานะครับก็คือจะวางระดับเลวาง layout วางอะไรเงี้ยได้ดีกว่าได้ง่ายกว่า
ง่ายกว่า คืออันนั้นถ้ารีดเข้าไปแล้วถ้าเราจะวางไม่ดีย่นก็คือแก้ไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่ามันต้องดึงไปข้างหน้านะเพราะฉะนั้นถ้าทำก่อนตัดเย็บเครื่องรีดแบบโลจะเหมาะกว่านะครับแบบโลก็จะมีหลายแบบอีกที่เราคุยไปในคลิปที่แล้วนะครับก็มีหลายแบบอีกก็ถ้านึกถึงเครื่องสร้างอาชีพนะครับนึกถึง
ใช่ ใช่ครับ
Fixink นะครับราคามีถูกมีแพงอยู่ที่ คุณภาพของเครื่องนะครับที่อะไรที่เราเลือกและก็การประกันนั่นเองนะครับ
เป็นตัวเลือกให้ลูกค้า
ใช่ครับโดยเฉพาะถ้าพูดถึง DTF ถ้าให้ผมแนะนำก็อยู่ที่เราว่าจะทำจริงจังไหมนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าเครื่องที่แปลงหมายถึงว่าเครื่องแปลงที่เป็นหัวเดียวที่เอา Epson ขนาดเล็กมาแปลงเนี่ย
ขับตรงไปตลอดถนนหมายเลข 32
มันจุกจิกกว่าเครื่องเฉพาะทางแน่นอนครับการันตีได้ว่า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 32อีก16 กิโลเมตร
จุกจิกกว่า หมายถึงว่าอัดระยะเวลาในการเสียอะไรพวกนี้มากกว่าแต่ถามว่าใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้
การันตี 100% ว่าใช้งานได้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าเราที่เยอะนะครับที่อัปเกรดจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่เนื่องจากฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วในบางรุ่นที่เรารับประกันหัวปีนึงเนี่ย ถ้ามันใช้ไม่ได้เราคงไม่กล้ารับประกันนั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมีลูกค้าที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือเกิดปัญหานะครับ ซึ่งมันก็มีหลายตัวแปรนะครับใช้หมึกถูกเกินไปก็ทำให้หัวอุดตันได้ง่ายนะครับเครื่องใหญ่อะเรามีโอกาสใช้หมึกที่ถูกกว่าได้นะครับเนื่องจากหัวพิมพ์หัวฉีดอย่างเงี้ยมันใหญ่กว่าเครื่องเล็กเนี่ยหัวมันแค่
หลายปัจจัย
1.5 พิโคลิตรเองบางทีหัวใหญ่มัน3พิโคลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเอาหมึกเครื่องใหญ่มาใส่ซึ่งมันถูกกว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเรามีงบไม่มากนะครับมีงบแค่ซื้อเครื่องรีดนะครับเอาจะเอาไปลงตลาดก่อนนะครับก็จ้างพิมพ์ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับหาร้านที่สั่งแล้วนัดวันแล้วเป๊ะๆอย่างเงี้ยครับเราจะได้ไม่เสียคำพูดกับลูกค้าที่เรารับงานมานั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือจะเอากำไรไปแบ่งให้เขาส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องข้อดีก็คือเราไม่ต้อง
สั่งมา
maintenance นั่นเองนะครับถ้าเราจะลองหมายถึงลองตลาดนะอาร์ตหมายถึงลองตลาดว่าไอเสื้อพวกนี้จะไปได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็นะครับมาให้ข้อคิดผมเห็นมีหลายๆคำถามนะครับก็มันมีทั้งซื้อจ้างอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ที่เราจะเลือกลงทุนครั้งแรกแบบไหนนั่นเองนะครับหรือถ้าเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนว่าไอ้เครื่องเฉพาะทางเนี่ยตั้งแต่30ถ้าเป็นที่ร้านจะเป็น33เซน42แล้วก็60เซนแล้วก็เมตร20นะครับก็ไม่ค่อยจุกจิกนะครับเสียยากนะครับยิ่งหัวไอแต่มันสองเนี่ยยิ่งเสียยากนะ
ไม่ต้องดูแลเครื่อง อืม ลูกค้าถาม 7นี้ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วมั้ง 4722
4720 เป็นหัวยุคแรกที่ออกมานะครับ ก็ส่วนมากไม่นิยมใช้นะครับ บอร์ดใหม่ๆจะเป็น i 3,200หมด เพราะว่าราคามันใกล้เคียงกัน
เพราะว่ามันต้องมีชิปอะไรสักอย่าง
ใช่ครับมันต้องมีชิปการ์ดไปต่อทำให้ในการต้นทุนในการทำสูงกว่านะครับ จีนจึงไม่นิยม มันต้องมีคีย์การ์ดนะครับคีย์การ์ดต่อกับหัว
ถ้าเสียมาก็ต้องซื้อคีย์การ์ดด้วย
ใช่ครับมันจะยุ่งยากทั้งในการทำแล้วก็การ maintenance เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมรุ่นหลังๆเลยเปลี่ยนเป็น i 3,200หมด ถ้าเราเห็นยุคแรกๆมันก็จะมีแค่ DX11 กับไอ้4720 นะครับไปยาวเลยนะครับ ก็คุยกันในเรื่องของสาระเผื่อลูกค้าแวะเข้ามาดูตลอนเที่ยวก็ได้เจอนะครับสาระบ้าง
เป็นช่วงเดียวนะครับที่มีสาระนะครับส่วนช่วงอื่นก็จะเป็นแบบรีวิวสำหรับที่ไปบ้านลูกค้านั่นเองถ่ายบรรยากาศการส่งการสอน
ปกติเส้นนี้เรากินอะไรกัน ปกติเราจะแวะไอ้ชัยโยนะครับปตทชัยโยกมที่ 59
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ไม่แน่ใจ แต่วันนี้เรากินมาแล้วก็เลยไม่ได้แวะ
ข้าวแกงร้านอาหารตามสั่งครับ
ก็อะไรนะเขาอยู่อะไรนะไอ้ พยุหคีรีนะครับก็อยู่ก่อนถึงนครสวรรค์100 กว่าโลนะไม่ไกล
ต้นทางเลยสำหรับ
ต้นทาง
จะไปภาคเหนือ
ภาคเหนือ ประตูสู่ภาคเหนือ
ถ้าลูกค้าท่านใดสงสัยนะหรืออยากจะถามในเรื่องอะไรลูกค้าถามมาได้เลยนะครับในช่วง Super Talk เราก็จะมาตอบคำถามให้ลูกค้านะครับสำหรับที่ลูกค้าสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องพิมพ์เรื่องการแปลงเครื่องนะครับหรือเรื่องอะไรที่เราสามารถตอบได้ที่เราสามารถอธิบายได้แต่ถามว่าเราตอบได้เป็น guideline เฉยๆนะครับให้ลูกค้าไปวิเคราะห์อีกทีนึง
วิเคราะห์แยกแยะนะครับถูกผิดว่ากันไป
ควย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เดี๋ยว YouTube บล็อกวีค <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับพายุหะส่งเครื่องพร้อมสอนการใช้งาน Sublimation ครับผม
ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับสำหรับส่งพร้อมสอนการใช้งานเครื่อง Sublimation หน้ากว้าง1.80 เมตรนะครับจังหวัดนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีนะครับจริงๆโรงงานของลูกค้าอยู่ตรงเนินมะกอกนะครับส่วนร้านของลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงพยุหคีรีนั่นเองนะครับพอเราลงเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็ประกอบเครื่องนะครับประกอบขาตั้งฐานวางเครื่องนะครับเติมหมึกเสร็จเรียบร้อย test ก็พร้อมสอนให้ลูกค้าเลยตรงนี้เนี่ยเราสอนทั้งโปรแกรมนะครับการใช้งานเครื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์โปรแกรมหน้าเครื่องพิมพ์นะครับการเติมหมึกนะฮะการระมัดระวังในการใช้งานเครื่อง Sublimation หน้ากว้างตัวนี้นะครับแล้วก็การใช้งานทั่วไปนะครับอย่างเช่นตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมตัวนี้ก็จะปริ้นผ่าน Maintop ได้เลยนะครับสั่งส่วนตัวไฟล์งานลูกค้าก็ออกแบบมาได้เลยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ส่งพร้อมสอนการใช้งานเครื่อง Sublimation นะครับหน้ากว้าง1.80 เมตรนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดต้องการสั่งเครื่องสร้างอาชีพนะครับ เราส่งทั่วไทยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Sublimation นะครับเครื่องหน้ากว้าง เครื่องพิมพ์ DFT ครับงานสกรีนต่างๆเนี่ยแจ้งเรามาได้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยได้ใน Line @fixink นะครับ พิมพ์ @FIXINK นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ Fixink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ